ไปดูเรื่องของศาลพระภูมิกันเลยที่บอกคุณผู้ชมนะคะ
ที่เพชรบุรีครับคุณผู้ชมเห็นภาพแล้วก็ไม่รู้ว่า จะน่ารักหรือว่าน่ากลัวดีนะฮะถ้ามาตอนกลางคืนนะฮะอย่างที่เห็นนี่แหละฮะศาลพระภูมิตั้งอยู่2ฟากถนน700 หลังได้ครับระยะทางยาวเกือบ1 กิโลเมตรที่ถนนเขากระปุกโปร่งเกตในอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีครับก็สร้างความแปลกใจนะใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้สอบถามไปทางเจ้าของความคิดพันตำรวจโทสนั่นใจท่งอายุ 74 ปีครับเป็นคนมาติดตั้งศาลพระภูมิทั้งหมดเลยนะฮะก็บอกว่าศาลพระภูมิเนี่ยตนเองเก็บมาจากข้างถนนที่คนทิ้งเอาไว้แล้วก็เอาไปซ่อมแซมใหม่ทาสีให้สวยงามหลังจากนั้นก็เอาไปติดตั้งไว้สองข้างทางตั้งใจว่าจะเป็นการเตือนสติคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนี้จะได้ลดอุบัติเหตุได้แล้วปรากฏว่าได้ผลนะหลังจากที่ติดตั้งแล้วอุบัติเหตุก็ลดลงครับช่วงติดตั้งใหม่คนที่ผ่านไปผ่านมาก็กลัวกันมากเลยแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครกลัวกันแล้วนะฮะ
แหมคุณภาษีถ้าคุณขับเข้าถนนเส้นนี้นะคะขับไปสักพักหนึ่งถ้าคุณไม่ชะลอความเร็วเนี่ยถือว่าคุณใจถึงมากเลยไปฟังเสียงเจ้าของความคิดหน่อยนะคะพันตำรวจโทสนั่นใจทงค่ะ
ก็ผ่านตามเส้นทางเห็นศาลที่เขากองทิ้งไว้อะไรไว้ก็บางอันก็ยังใหม่อยู่ในภาพดี ผมก็เลยเอาลงมาปักดูสัก 4-5 อัน ต่อไปก็เกิดความสวยงามขึ้นอะไรขึ้นก็เลยปักขยับขยื่นให้มันได้จังหวะขณะนี้มีก็ประมาณ700หลังครับอุบัติเหตุก็ ลดลงฮะส่วนมากก็จะ คนจะช้าลงดูบ้างอะไรบ้างเนี่ยกลางค่ำกลางคืนก็ช้าลงแล้วก็แต่ที่อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นก็เกิดจากหนึ่งคนเมาเท่านั้นไม่กลัวฮะแต่นี้ไม่กลัวแล้วเพราะว่ามันเป็นการเคยชินนะครับประจำแต่ว่าคนอื่นนะที่คนต่างถิ่นจึงเห็นก็แปลกดี แต่ชาวบ้านแถวนี้ก็ผ่านค่ำคืนกลางคืนก็น่ากลัวฮะ
เพชรบูรณ์นะคะอย่างน้อยก็เตือนสติได้นะคะมองซ้ายมองขวาก็ขับรถชะลอลงหน่อยนะคะไม่ใช่ว่าพอเห็นซ้ายเห็นขวาเยอะๆแบบนี้ยิ่งเหยียบไปเร็วกว่าเดิมอีกนะคะอันนั้นยิ่งอันตรายเลย
นั่นน่ะสิฮะ